มีหนึ่งประโยคที่คนชอบพูดกันจนเหมือนเป็นความจริงไปแล้วครับ ถ้าขยันเดี๋ยวก็รวยเอง แต่มันแปลกนะครับ เพราะว่าในทุกวันนี้คนรอบตัวของผมก็ขยันขึ้นกันทุกคน ทำงานหนักขึ้น อดทน พยายาม แต่กลับรู้สึกว่าเงินมันหายากขึ้นกว่าเดิมยังไงก็ไม่รู้ ถ้าเราขี้เกียจจริง ทำไมถึงเหนื่อยขนาดนี้ล่ะครับ ทำงานตัวแทบจะเป็นเอ็นกันอยู่แล้ว คลิปนี้ครับผมไม่ได้ต้องการที่จะมาสอนให้รวยนะครับ แล้วก็ไม่มีสูตรลัดด้วย และไม่ตัดสินใคร ผมแค่อยากชวนเพื่อนๆทุกคนมานั่งฟังความจริงเกี่ยวกับเงินในมุมของคนธรรมดาครับ คนที่ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่ได้อยากรวยเร็ว แค่อยากอยู่รอด โดยไม่รู้สึกผิดกับตัวเองตลอดเวลา ลองคิดตามผมดูนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มไม่กี่สิบบาทในรอบตั้งหลายปี แต่ค่าใช้จ่ายที่เราหนีไม่พ้น ข้าว น้ำ ค่าเดินทาง ค่าเช่าบ้าน ค่ารักษา ค่าไฟ ค่ามือถือ มีอีกหลากหลายค่าเลยครับ มันเพิ่มขึ้นในทุกๆปี โดยที่ไม่เคยถามเราสักคำเลยนะครับว่า พร้อมหรือไม่ เราไม่ได้อยากใช้เงินกับเรื่องที่มันไม่จำเป็นนะครับ แต่เราใช้อย่างปกติสุขในทุกๆวัน แต่ระบบนี้กำลังบอกเราอยู่ว่า แค่มีชีวิตอยู่ ที่เหลือข้าวของมันก็แพงขึ้นแซงเราเองเฉยเลย คนรวยสามารถพลาดได้ครับ ลาออกได้ ลองผิดลองถูกก็ได้ มีเวลาที่จะพูดคุยกับตัวเอง เพราะเขามีเงินสำรองครับ มีคนช่วย มีทางถอย มีที่หลบ แต่สำหรับคนธรรมดาแบบอย่างเราเนี่ยฮะ พลาดครั้งเดียวอาจหมายถึงหนี้ครับ และมันจะถอยหลังไปอีกตั้งหลายปี เราไม่ใช่ว่าไม่กล้าเสี่ยงนะครับ และก็ไม่ใช่ว่าไม่กล้าลองด้วย แต่ไม่กล้าที่จะหยุดพักเลยด้วยซ้ำ ไม่ใช่เพราะขี้เกียจครับ แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะพลาดเลยต่างหาก เงินฉุกเฉินครับ คำนี้เรามักจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆ และมันฟังดูเหมือนกับว่านี่มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่หลายๆคนจำเป็นจะต้องมี แต่สำหรับบางคนครับ แค่ป่วย สองสาม วันยังไม่ได้เลยครับ ก็เริ่มคิดแล้วว่าเดือนนี้จะรอดไหม เพราะถ้าไม่วางแผนเอาไว้เนี่ยรายได้มันก็จะพอดีจนเกินไป หรืออาจจะติดลบเลยก็ได้ครับ มักจะมีคนพูดว่าทำงานตามฝันสิ จริงครับ มันมีหลายอย่างที่เราอยากจะทำ แต่ก่อนหน้าที่จะไปทำนั้นเนี่ย ถามกระเป๋าตัวเองก่อนไหมครับ เพราะมันจะต้องมีการเปลี่ยนงาน ย้ายงาน เรียนต่อ หยุดพัก เริ่ม skill ใหม่ ไม่ใช่เพราะไม่กล้าครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันรอเราอยู่ข้างหน้าแล้ว บางความฝันมันไม่ได้ตาย เพราะเราไม่พยายามนะครับ แต่มันแพงเกินไปหรือเปล่า กับการที่เราถอยก็ยังไม่ได้ คนรุ่นพ่อแม่ครับ ขยันแล้วก็ยังพอมีที่ยืน แต่คนรุ่นอย่างเราเนี่ยครับ ขยันเท่ากับแค่ไม่ล้มนะครับ แต่ยืนยังไม่ได้เลยครับ เราถูกสอนให้โทษตัวเองครับ ทั้งที่ความเป็นจริง เราแค่เกิดมาในช่วงที่ค่าครองชีพวิ่งเร็วกว่ารายได้ครับ หรือว่าเงินเฟ้อนั่นแหละครับ นี่มันไม่เกี่ยวกับความอ่อนแอแล้วนะครับ แต่ลองถามกลับดีกว่าครับว่า เป็นที่โครงสร้างหรือไม่ คนชอบบอกว่าอย่าท้อนะ สู้ต่อนะ แต่ไม่มีใครบอกเลยนะครับ คำว่าสู้เนี่ยมันมีทางชนะหรือไม่ หรือกินแรงกันแค่ไหน หลายคนไม่ใช่ว่ายอมแพ้นะครับ เขาแค่หมดแรงจากการพยายามมานานเกินไปครับ หรือหลายสิบปี จนร่างกายมันไม่ไหว บางคนดูเหมือนไม่จนนะครับ มีมือถือ มีงานทำ ดูยิ้มแย้มร่าเริง แต่ความจนที่แท้จริงเนี่ย คือการที่ทุกการตัดสินใจในชีวิตต้องคิดถึงเงินก่อนเสมอครับ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าทำไมเราพยายามแล้วไม่ไปไหน ผมอยากบอกว่าคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังครับ ช่องนี้ไม่ได้สอนให้คุณรวยนะ แต่มีไว้ช่วยกันครับ เข้าใจเรื่องเงิน ในแบบคนธรรมดาสามัญอย่างเราควรที่จะจำเป็นต้องรู้ เพราะบางทีแค่เรารู้ว่าเราไม่ผิด อย่างน้อยๆเนี่ยมันช่วยให้เราหายเหนื่อยน้อยลงนิดนึงก็ยังดีครับ